สุจิปุริแปลว่าอะไรสุจิปุริ สุก็เป็นสุตัง สุตังแปลว่าฟังหรือว่าอ่าน จิก็จินตังจินตาแปลว่าคิด ปุก็เป็นปุจฉาถาม ลิก็แปลว่า ลิขิต เขียน อ่านคิดถามเขียนนี่หัวใจของบัณฑิตรู้ป่ะ คิดอะไรออกนี่มันต้องเขียนเลยรีบเขียนจดไว้ก่อนดิ ไม่จดไว้มันก็ลืมมาสิ อันนี้เป็นหัวใจของบัณฑิต ถ้าไม่มีหัวใจบัณฑิตนี่ ก็เป็นบัณฑิตไม่ได้นะ บัณฑิตแปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่า ผู้รู้ บัณฑิตก็แปลว่าผู้ที่ กระจ่างสว่างไสวด้วยปัญญาคนเป็นบัณฑิตคือคนมีปัญญาไง อ้าวมีคำถามอะไรมาสนทนาธรรม
คือผมอยากให้ หลวงปู่คำว่านวังคสัตถุศาสน์นะครับที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับเห็นว่าคือคำสอนของพระพุทธเจ้าครับมี9อย่างฮะ
อืม
มีสุตตะอันที่2คือเคยะ3 คือเวยากรณะ
อืม อืม
4คาถา5อุทาน6อิติวุฒกะ
อืม
7ชา
จาตกะ
ตกะ 8อัปภูตธรรม9เวทละคือผมอยากให้ปู่อธิบาย9อย่างนี้ครับ
เก้าอย่างเหรออ๋อต้องไปเปิดดูพระไตรปิฎกนี่
ขอสั้นๆนะครับผมอ่านแล้วยังงงอะครับ
นะ คือสรุปไม่ง่ายนะ
ครับ
เก้าอย่างเนี่ย คือธรรมวินัยของพุทธเจ้า ธรรมวินัยของพุทธเจ้าเนี่ย จะเรียกว่าเป็นหนึ่งอย่างก็ได้ ธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยนะธรรมวินัยเนี่ย หนึ่งอย่างก็คือ มีวิมุตติรส วิมุตติรสหมายถึง มีรสของความหลุดพ้นมีความหลุดพ้นน่ะเป็นที่น่ายินดี วิมุตติรสนะคำสอนพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ย ถ้าแบ่งเป็นหนึ่งอย่างคือวิมุตติรส มีรสคือความหลุดพ้น เป็นที่มายินดี ถ้าแบ่งเป็นสองอย่าง ก็คือธรรมวินัย ถ้าแบ่งเป็นสามอย่างก็คือไตรปิฎก ถ้าแบ่งเป็นห้าอย่าง ก็คือนิกายห้า นิกายห้ามีอะไร นิกายแปลว่าหมวดหมู่แปลว่ากอง กลุ่ม กติคนิกายพระสูตรขนาดยาว มัชฌิมนิกายพระสูตรขนาดปานกลาง แล้วก็ สังยุตตนิกายพระสูตรที่เป็นหมวดผสม สังยุตตะแปลว่าหมวดผสมแล้วก็อังคุตตนิกาย พระสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มขึ้นทีละองค์ เช่นหมวดหนึ่งก็เรียกว่าเป็นเอกนิบาตหมวดสองเรียกว่าเป็นทุกกนิบาตหมวดสามเรียกว่าติกนิบาตไปจนกระทั่งถึงหมวด11เลย ถ้าเกิดเรารู้เราเข้าใจตรงนี้เราก็ไปศึกษาค้นคว้าง่าย เราอยากรู้ธรรมะหมวดไหนกี่หมวดมีกี่ข้อ เราก็ไปเปิดดูเช่น อุบาสกอุบาสิกามีคุณสมบัติกี่อย่าง5อย่างเราก็ให้เปิดหมวด5อริยมรรคมีองค์8 8อย่างเราก็ให้เปิดในหมวด8เนี้ยแล้วก็ขุททกนิกายหมายถึงว่าเป็นหมวดเล็กๆน้อยๆเป็นหมวดที่หลากหลาย มีอีกตั้ง15คัมภีร์ อันนี้ก็เรียกว่า5นิกาย5นิกายก็คือพระไตรปิฎกนั่นแหละ ไตรปิฎกคือพระวินัยเกี่ยวกับเรื่องของข้อบัญญัติของพระสูตรโดยตรง แล้วก็พระสุตตันตะสุตตันตปิฎกก็คือพระสูตรต่างๆมากมาย5นิกายนี่แหละ แล้วก็อภิธรรมปิฎกก็เกี่ยวกับเรื่องของพระอภิธรรม หมวดหนึ่ง แบ่งเป็นสองก็ได้ นะถ้าแบ่งคำสอนพระเจ้าหนึ่งอย่างก็คือวิมุตติรสสองอย่างคือธรรมวินัย สามอย่างคือพระไตรปิฎก ห้าอย่างเป็นนิกายห้า เก้าอย่างเป็นนวังคสัตถุศาสน์ นะธรรมะ ที่เป็นคำสอนของพระเจ้า มีองค์เก้านวะแปลว่าเก้าอังคะแปลว่าองค์ ศาสนะแปลว่าคำสอน คำสอนของพระศาสดามีองค์เก้า สัตถุก็แปลว่าพระศาสดาคือพระพุทธเจ้า แล้วก็ยังแบ่งออกเป็น 84,000 ธรรมขันธ์ด้วย 84,000 หัวข้อ พระวินัย 21,000 ธรรมขันธ์ พระสูตร 21,000 ธรรมขันธ์พระวิธรรม 42,000 ธรรมขันธ์ นวังคสัตถุศาสน์คำสอนของพระศาสดามีองค์เก้าสรุปย่อๆคือพระไตรปิฎกนั่นเองเพียงแต่ว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกมาเรียกในสมัยหลัง สมัยก่อนจะเรียกธรรมวินัยเขาเรียกว่านิกายห้าจะเรียกว่าเป็นคำสอนพระเจ้ามีองค์เก้า สุตตะคือพระสูตร คำสอนที่มีชื่อว่าสูตรโดยตรง เคยยะก็คือเป็นคาถาที่เอาไว้สวดเคยยะนี่แปลว่าสวดสาธยาย สวดเป็นทำนอง เวยากรณะเนี่ยคือพวกอภิธรรม พระสูตรที่มีเป็นร้อยแก้วเป็นคำพูดธรรมดา แล้วก็อะไร สุตตะขยะวยากรณะ แล้วก็อะไร
มีสุตตะขยะเวกาย เวยากรณะแล้วก็คาถา
คาถาก็คือเป็น อย่างเช่นคาถาธรรมบทชาดกพวกนี้จะมีแต่คาถาล้วนๆนะมีแต่คาถา แล้วก็ อุทาน อะไรอีก
แล้วก็อิติวุตกะครับ
อุทานนี่ก็เป็นคำเปล่งเวลาที่พระเจ้าเกิดโสมนัสดีใจพระเจ้าก็จะเปล่งเป็นคาถาขึ้นมาเกิดจากโสมนัส ก็เปล่งเป็นคาถาเรียกว่าอุทาน อุทานเช่นเวลาที่เราตกใจนี่เราจะเปล่งว่ายังไง เฮ้ยคุณแม่ช่วย เปล่งงี้ป่ะ บางคนเขาก็พุทโธพุทโธ อันนี้เป็นอุทานเหมือนกันแหละ แล้วก็อิติวุตกะก็เป็นพระสูตรที่จำแนกต่างหากเลย ประมาณ50สูตร เขาเรียกว่าอิติวุตกะ ก็คือพระเหตุนั้นพระพุทธเจ้าตรัสแล้วอย่างนี้เพราะเหตุนั้นพระเจ้าตรัสแล้วอย่างนี้ถ้าเป็น พระอานนท์ ท่านทรงจำมาแล้วท่านจะแสดงท่านจะพูดว่ายังไง เอวเมสุตัง นะพระสูตรนี้ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่า แต่ว่าอิติวุตกะนี่เป็น ผู้ที่ทรงไว้ก็มาจากนางขุชุตรารู้จักป่ะนางขุชุตราหลังค่อมอ่ะ
ไม่ทราบครับผม
หลังค่อมนี้เป็นคนใช้ของนางสามาวดีไง คนใช้ของนางสามาวดีซึ่งจะต้องไปเอาดอกไม้เอาอะไรมาให้นางสามาวดี แต่ไอ้ก่อนที่จะบรรลุเป็นโสดาบันนี่แกจะงุบงิบตลอดเลย พระราชาให้เงินมา8กหาปณะทุกวันอ่ะ8กหาปณะมาซื้อดอกไม้ซื้ออะไรพวกเนี้ย มาไว้ในวังแกก็งุบงิบไป4กหาปณะ ซื้อครึ่งเดียว แต่ตอนหลังนี่แกไปฟังธรรมแล้วบรรลุเป็นพระโสดาบันตอนหลังแกก็เลยไม่งุบงิบละ ไม่เม้มละก็เลยซื้อมาหมดเลย8กหาปณะเลยดอกไม้ก็เยอะมากเลย นางสามาวดีก็เลยถามบอกว่าอ้าววันนี้พระราชาใจดีหรือไง นะให้เงินเพิ่มเหรอ บอกว่าเปล่าเจ้าข้าเอาแล้วทำไมวันนี้ดอกไม้ถึงเยอะอ่ะ ทำไมทุกวันนี้ดอกไม้ถึงน้อย ก็บอกว่าพระราชาให้ทุกวันเท่ากันนั่นแหละ8หาปณะนะแต่ข้าพระองค์นี่งุบงิบไป4หาปณะ แล้ววันทำไมวันนี้ไม่งุบงิบล่ะ ก็บอกข้าพระองค์ไปฟังธรรมะมาแล้วได้บรรลุธรรมแล้วต่อไปนี้ผิดศีลไม่ได้แล้ว นางสามดีก็เลยว่าโอ้ธรรมะดีขนาดนี้เลยเหรอถ้างั้นเนี่ยเจ้าไป ต่อไปนี้ไม่ต้องเป็นคนใช้แล้วไปฟังธรรมะอย่างเดียว แล้วก็เอามาบอกเรา แกก็ไปฟังมาแล้วก็มาบอกนาง สามาวดีจนทั้งแกทรงพระไตรปิฎกเลย นางขุชชุตานะเป็นคนใช้หลังค่อม เพราะในอดีตนี่ไปล้อเลียนพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งท่านก็มาบิณฑบาตแล้วก็หลังท่านค่อม ก็เลยไปเล่นกันไงเป็นเด็กสาววัยรุ่นน่ะ ไปเล่นบอกพระปัจเจกพุทธเจ้าเราเดินอย่างนี้นะเดินอย่างนี้ก็ทำเป็นคนค่อมไง ตอนหลังแกก็เลยไปเกิดเป็นคนหลังค่อมตั้งหลายชาตินะ แต่ว่ามีปัญญาดีเพราะเคยถวายพวงมาลัย แต่พระปรารถนามีปัญญาแกก็เลยทรงจำพระไตรปิฎกได้หมดเลย แต่ก็มาเนี่ยแหละมาทรงจำอิติวุตการนี่แหละ เวทัลละก็เป็นการโต้ตอบกันเป็นคำถามคำตอบที่ทำให้เกิดความยินดี มีการถามพอถามพอมีคนตอบปุ๊บก็เอาคำตอบนั่นแหละมาตั้งเป็นคำถาม คนฉลาดนี่เขาไม่ได้ต้องอะไรมากเลยเขาได้ยินอะไรไปเนี่ยเขาก็จับเอาคำพูดนั่นแหละ ว่ายังไม่เข้าใจอะไร ที่ละเอียดพอก็ สิ่งที่พูดมานี่แหละคนแสดงเนี่ยเราก็จับแล้วก็เอาสิ่งที่ได้ยินมาน่ะมาตั้งเป็นคำถาม ตั้งเป็นคำถามเสร็จแล้วคนแสดงธรรมมาก็ตอบมาแล้วเราก็เอาสิ่งที่ตอบมามาตั้งเป็นคำถามอีก ก็ ทำให้ถามได้เรื่อยๆไงนั้นสมัยก่อนเขาสนทนากัน โต้รุ่งเลย คืนยังรุ่งอ่ะมีเรื่องสนทนากันทุกวันนี้มีเรื่องสนทนาป่ะ
ไม่ค่อยมีครับ
ถ้าเพ้อเจ้อมีเยอะเลยใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นธรรมะไม่ค่อยมีอ่ะ เพราะเราไม่ฉลาดในการที่จะตั้งคำถาม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเวทัลละ มีทั้งมหาเวทัลละจุลเวทัลละ ก็คือเอาคำตอบมาตั้งเป็นคำถามพอตอบมาแล้วก็มาตั้งเป็นคำถามใหม่อีก สุดยอดเลยนะเราก็ต้องฝึกให้มันสุดยอดบางที มันสรุปแล้วก็คือเป็นคำสอนพุทธเจ้าทั้งหมดแหละเพียงแต่ไปเรียกชื่อต่างๆกันนั่นเอง มีตั้ง1อย่าง2อย่าง3อย่าง5อย่าง9อย่างแล้วก็84,000เลยอ่ะ
ครับผม
เข้าใจยังชาตินี้จะทรงพระไตรปิฎกเลยป่ะ
อยากทรงครับแต่ คงจำได้หมดแน่นะครับชาตินี้ครับ
ก็ต้องให้เวลาศึกษาเอาพระไตรปิฎกไปอ่านบ้าง ถ้ามายืม พระไตรปิฎกไปอ่านพระไตรปิฎกข้างบนนั่น